สวัสดีจ้ะพี่น้อง Bonsoir tout le monde mes amis français <laughs> Bonsoir <laughs> Comment allez-vous สวัสดีจ้ะพี่น้องป้องปาย มาเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆนำกัน หลังจากเลิกงานมาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาตำซั่วพี่น้อง ตำซั่วตีนไก่เด้อจ้ะเด้อ เมนูผักนี่แหละค่ะ ตามที่มีเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไปตลาดเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าทำงานบ่มีเวลา ก็มีผักกกเช็ด อันโคเก็ตพี่น้อง เว้าผิดโคเก็ตนะคะ แล้วก็มีกะหล่ำปีนะคะ พี่น้องค่ะ กะหล่ำปีนะคะ แคบหมูพี่น้องนะคะ หน่อไม้บ่เอาออกมาดอกนะคะ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้ะ เลิกงานมาก็มา กินข้าวกินน้ำเนาะกันเนาะ บ่อยากกินข้าวจ้ะ ก็สิกินตำซั่ว ไปเฮ็ดงานกินอาหารโรงแรมบ่แซ่บ <laughs> อาหารฝรั่งบ่เป็นท่าพี่น้อง มาเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเด้อ สวยแล้วเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะเด้อ มาแซ่บนำกันจ้า มามามาแซ่บๆ ถาดก็เป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง หิว หิวจ้ะ หิว แคบหมู มาเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ แซ่บ ตำซั่วตีนไก่เด้อพี่น้องเอ้ย ครับ ตีนไก่จ้ะ จับ ขอโทษด้วยจ้ะ กินบ่สุภาพ กินตีนไก่ต้องใส่ถุงมือแหละ ใส่ช้อนส้อมบ่ได้ ตีนไก่พี่น้อง ซื้อมาก็ต้องกินแล้วเนาะ แคบหมู ผักโคเก็ต ผมอำลำ มาเด้อ แซ่บๆกันจ้ะเด้อ ส้มตำ ตำซั่ว ตีนไก่ แคบหมู แซ่บ ยามมื้อแลง หลังจากเลิกงานมา ไปกินอาหารฝรั่งบ่แซ่บพี่น้อง สู้อาหารไทยเฮาบ่ได้ดอก ตีนไก่ ก็ แซ่บพี่น้อง กินบ่สุภาพก็ขออภัยด้วยจ้ะเด้อ ตีนไก่ต้องใส่มือล่ะ ครับ สุดยอดเลย ความแซ่บ ได้กินเผ็ดๆ อาหารบ้านเฮาแซ่บพี่น้อง ไปเฮ็ดงานกินอาหารฝรั่งกะ เพราะบ่ให้หิวซื่อล่ะจ้ะ กินพอบรรเทา สู้อาหารไทยเฮาบ่ได้ดอกค่ะ นี่ค่ะ ต้มขนมเส้นแซ่บเป็นเส้นเป็นสาย มาเด้อจ้ะเด้อ ยกโป้แถมก้อย แซ่บแฮง แมงวันทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย ตำถาดหนึ่ง บ่เบิดดอกคือ ครับ ต้มตีนไก่เปื่อยดีดีพี่น้อง แซ่บบ่จ้ะเด้อ ข้าวของเมืองนอกก็แพงๆดอก อยากก็ซื้อกินจ้ะ จำเป็น ครับ ปวดหัว เนาะ แซ่บบ่มีแนวคือพี่น้องเอ้ย เป็นเส้นเป็นสาย ครับ เผ็ดละ แซ่บ อิ่มแล้วพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาเข้ามารับชมยายศิริพรกินตำซั่วตีนไก่เด้อค่ะเด้อ เกือบเบิด <laughs> แซ่บแฮง ขอบคุณทุกคน Merci mes amis français อะ เว้าผิดเว้าถูกก็ซ่างเถาะ เผ็ดนะคะ แซ่บแฮง จั่งใดก็ขอบคุณนะคะเด้อ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดหยังก็เบิ่งเอาโลด <laughs> คลิปนี้ส่ำนี้ล่ะ ไปแล้ว เผ็ด บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายเด้อค่ะเด้อ เลิฟๆทุกคน ไปแล้ว เผ็ด อิ่ม <laughs> บ๊ายบายค่ะพี่น้องค่ะ